สวัสดีครับพบกับช่องเทรดง่ายสายมองกราฟนะครับเช้านี้นะครับเราก็จะมาอัปเดต BTC กันเหมือนเดิมนะครับว่าแนวโน้มเป็นอะไรยังไงกันบ้างไปตามแผนเราไหมหรือว่ามีตรงไหนนะครับที่เราควรปรับเปลี่ยนแผนนะครับตามกราฟละกันนะครับก็นะครับเช้านี้ นะครับเกิดแท่งแดงลงมานะครับลงมานะครับแต่ว่ายังไม่ทำ new low นะครับก็ตามที่แจ้งเพื่อนๆไว้ใช่ไหมในคลิปก่อนนะครับก็คือหมายถึงว่ากราฟนะครับเป็นการขึ้นเพื่อลงมากกว่านะครับเพราะว่าเขายังไม่สามารถทำลาย supply ด้านบนได้นะครับนั่นคือแนวโน้มลงจะเยอะมากกว่าแต่ว่านะครับก็ยังไม่ทำ new low นั่นเองนะครับนั่นแสดงว่ากราฟตอนนี้นะครับก็อาจจะทำการเลือกทางอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน time frame อื่นละกันนะครับเพื่อจะได้ดูในรายละเอียดครับต่อไป ตอนนี้นะครับเรามาในมุมมองแรกแล้วกันนะครับว่าตอนแรกนะครับที่ผมมองแผนนะครับมองยังไงบ้างนะครับก็คือเป็น A นะครับ B C D E ใช่ไหมนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับนั่นแสดงว่าตอนนี้นะครับเขาจบคลื่นละอันนี้คือมุมมองแรกนะก็คือวิ่งลงมานะครับเป็นรหัส5นะครับก็ตรงนี้อาจจะเป็นตัวจบคลื่น นะครับจบคลื่นนะครับของคลื่น5ตัวนี้อีกทีหนึ่งละกันนะครับที่แรกเราคิดว่า5จบตรงนี้ใช่ไหมอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อจบคลื่น5นะครับอาจจะเป็นตรงนี้นะครับอาจจะเป็นตรงนี้อาจจะต้องย้ายตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแผนแรกนะครับA อาจจะมาอยู่ตรงนี้นะครับต่อไปนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ นะครับถ้าไม่หลุดตรงนี้นะครับ377นี่นะครับ377ถ้าไม่หลุดตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นนะครับถ้าหลุดปุ๊บจะเป็น new low นะครับถ้าไม่หลุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับมีสิทธิ์นะครับที่จะดีดตัวขึ้นไปนะตรงจุดนี้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะดีดตัวขึ้นไปนะครับลบตรงนี้ก่อนปึ๊บนะครับมีสิทธิ์นะครับที่จะดีดตัวขึ้นไปอยู่โซนประมาณนี้ นะครับมีสิทธิ์ที่จะดีดตัวขึ้นไปนะครับโซนประมาณนี้นะครับโซนประมาณนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นจบคลื่นใช่ไหมครับก็เป็น5ก็เป็นคลื่น5อยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็เป็น A B C D E ใช่ไหมครับตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นคลื่นที่พักขึ้นไปด้านบนนี้นะครับเพราะว่าตรงคลื่นนี้นะครับเราเช็คการย่อดูนะครับก็อยู่ที่ 78.6 ละ นะครับ 78.6 ละนะครับถ้าอีกหน่อยนึงคือหมายถึงว่าอาจจะลงมา test แถวๆนี้อีกทีหนึ่ง นะครับอาจจะลงมา test แถวๆนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนะครับถ้าเขาหลุดถ้าเขาไม่ทำ new low นะเพื่อนๆนะครับก็จะเด้งจากโซนนี้นะครับขึ้นไป นะครับเด้งจากโซนนี้ขึ้นไปนะครับปุ๊บเพื่อมา test แถวนี้ครับแล้วก็ลง นะเพื่อ test แถวนี้ครับ แล้วก็ลงนะครับแล้วก็ลงนะครับถามว่าตรงนี้ขึ้นได้ไหมได้นะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกครับพอจบ A ใช่ไหมครับถ้า A ย้ายมาตรงนี้นะ B จะต้องย้ายมาตรงนี้นะครับอันนี้คือแผนแรกนะครับ A B นะครับแล้วสุดท้ายเดี๋ยวเขาต้องวิ่งดิ่งลง C ต่อนะครับก็คือจะอยู่โซนประมาณนี้นะครับอยู่โซนประมาณนี้นะครับนะครับก็ดูที่ว่ากราฟนะครับต่อไปเขาจะเลือกทางไหนนะครับเพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้เขากำลังเลือกทางอยู่นะครับอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับส่วนใครใช่ไหมถ้าเป็นสาย spot ใช่ไหมครับก็เหมือนเดิมครับกราฟนะครับก็กลับมาโซนนี้แหละนะครับเราก็เข้าการตกรถได้ นะครับเราก็เข้าโซนเนี้ยเป็นโซนการตกรถได้ก็ money management ไปนะครับ money management ไปก็คือเข้าไม้แรกตรงนี้นะครับเหมือนเดิมเลยเพราะว่ากลับมาโซนเดิมครับเราก็เข้าไม้หนึ่งตรงนี้นะครับไม้หนึ่งแถวๆนี้นะแล้วก็เพื่อนๆต้องเผื่อด้วยนะครับเผื่อไม้1ไม้2ไม้3ด้วย money management นะครับด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่ากราฟราคาขึ้นไปใช่ไหมเราก็เก็บทำกำไรโซนนี้ก่อนแล้วเราก็มาปิดตรงนี้แล้วเราก็ค่อยรอนะครับกราฟนะครับให้ดิ่งลงมานั่นเองแล้วเราก็รอช้อนใหม่นะครับ อันนี้คือแผนแรกนะครับแผนแรกนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ถ้ามันไม่ขึ้นจากตรงนี้ล่ะ ถ้ามันไม่ขึ้นจากตรงนี้ล่ะใช่ไหมมันไม่ขึ้นจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันก็ต้องดิ่งต่อนั่นก็คือแผนต่อไปนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยตรงเนี้ย กราฟมันดูแล้วยังไม่น่าขึ้นลงมากกว่าเพื่อนๆก็ ยังไม่ต้องเข้าแล้วเพื่อนก็รอเข้าโซนด้านล่างถ้าสมมุติว่ากราฟนะครับมันเบรกขึ้นไปหรือทำปฏิกิริยาอะไรสักอย่างที่บ่งบอกว่ากราฟจะพุ่งขึ้นไปเพื่อนๆก็ค่อยตามก็ได้เห็นไหมครับเราก็รอให้กราฟ confirm ให้เราก็ได้นะครับบางทีเราก็ไม่ต้องไปรีบเล่นจนเกินไปนะครับสำหรับแต่ spot เนี่ยก็คือทนการแกว่งของกราฟได้นะครับแค่รอแค่เข้าจุดที่ได้เปรียบแล้วก็ไปรอนะครับในปลายทางแค่นั้นเองนะครับ แล้วถามว่าตรงนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาได้ไหมนะครับขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า RSI นะครับ CH นะครับก็นะครับมีแรงเหลืออยู่นะครับที่จะสามารถวิ่งขึ้นมานะครับอยู่แถวด้านบนนี้ได้เช่นกันนะครับวิ่งมาด้านบนนี้ได้เช่นกันนะครับถ้าเราไปดูใน time frame day นะครับ time frame day ก็สามารถนะครับมีแรงขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับมีแรงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าใน time frame day นะครับก็จะมีไดหน่อยๆเล็กนิดอ่อนๆนะครับไดอ่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับอ่อนๆนะครับเพราะว่าไดลักษณะนี้คือลักษณะที่แบบเอฟเฟกไม่ค่อยแรงนะครับเอฟเฟกไม่ค่อยแรง นะครับแต่ก็ สามารถนะครับมีแรงนะครับขึ้นมาแถวๆโซนพวกนี้ได้อยู่นะครับโซนพวกนี้ได้อยู่เดี๋ยวผมขอวัดแป๊บนะครับ อาจจะอยู่โซนประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้2โซน2โซนตีไว้2โซนนะครับปึ๊บ นะครับเพิ่มนิดนึงนะครับไม่โซนนี้ก็โซนนี้นะครับ2โซนนะครับปึ๊บนะครับ ไม่โซนนี้ก็โซนนี้นะครับกราฟราคาครับมีสิทธิ์อาจจะขึ้นมา test นะครับหรือว่าเด้งแถวๆนี้ได้นะครับโซนนี้กับโซนนี้2อันนะครับแล้วก็รอดิ่งลงนั่นเองแล้วกันนะครับรอดิ่งลงมาถึงโซนด้านล่างนี่แหละนะครับยังไงเป้านะครับก็อยู่แถวๆด้านล่างนี้แน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ว่ากราฟนะครับ จะขึ้นไปก่อนไหมนะครับหรือไม่ก็ ลงมาเลยนะครับอันนี้คือแผนแรกนะครับต่อไปนะครับมุมมองต่อไป อ่ะนะครับในมุมมองต่อไปนะครับนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือ 1 2 3 4 5 เป็น A ใช่ไหมแล้วก็วิ่งขึ้น B ใช่ไหมครับต่อไป B เสร็จใช่ไหมครับก็ต้องทำนะครับ ปึ๊บขึ้น 1 ก็เป็น A B แล้วก็วิ่งจบ C ใช่ไหมตรงที่บอกกับเพื่อนนะครับทุกอย่างมีเหตุผลนะครับว่ากราฟขึ้นเพราะอะไรกราฟลงเพราะอะไรนะครับเราแค่หาเหตุผลให้เจอเท่านั้นเองนะครับพอกราฟนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ดิ่งลงมาใช่ไหมเพื่อนนะครับอ่ะนะครับพอมันอยู่ตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นแผนนี้นี่คือลงอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นแผนนี้นี่คือลงอย่างเดียวนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับเรานะครับก็แค่รอนะครับให้หลุดโลตรงนี้นะครับปึ๊บ หลุด low ตรงนี้นะครับ หลุด low ตรงนี้ นั่นเองนะครับ หลุด low ตรงนี้นะครับ หลุด low ตรงนี้นะครับ หลุด low ตรงนี้แล้วก็ปุ๊บนะครับกราฟราคานะครับก็จะดิ่งลงมานะครับ ค่อยมา test ตามโซนนะครับ หรือไม่ก็อาจจะพรวดไปเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เขานะครับ อยู่ที่เขาว่าเขาจะดิ่งยังไงนะครับ อันนี้คือแผน2ครับ แผน 2 นี่คือดิ่งแน่นอนนะครับ ไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปเลยนะครับ คราวนี้นะครับ ส่วนคนที่จะเข้าใช่ไหมสมมุติว่า งั้นผมเข้าอันเนี้ยนะครับไม้นี้ไม้แรกได้ไหมก็ได้ครับเหมือนเดิม ก็เราเข้าโซนเนี้ยเป็นโซนการตกรถอยู่แล้วนะครับ เพราะโซนนี้นะครับเป็นโซนการตกรถถ้ามันขึ้นไปใช่ไหมเราก็ไม่เสียดายใช่ไหมแต่ถ้ามันลงมาใช่ไหมปุ๊บเราก็ค่อยเก็บเพิ่ม money management เพิ่มครับเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแผน 1 กับแผน2นะครับยังไงนะครับก็ต้องเข้า ด้านล่างอยู่แล้วนะครับ เข้าด้านล่างอยู่แล้ว โซนนี้นะครับก็เป็นโซนการตกรถเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เข้านะครับการตกรถแล้วก็ไปรอออกโซนแถวๆนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเก็บสั้นเนาะสำหรับสาย spot นะครับสำหรับสาย future นะครับสาย future นะครับสาย future นะครับตรงโซนนี้นะครับไม่อยากให้รับราคา นะครับโซนนี้นะครับไม่อยากให้รับราคาเพื่อจะขึ้นไปนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรครับ ตรงโซนนี้นะครับมันเป็นโซนที่มันมีการเสี่ยงที่กราฟราคาจะหลุดลงมานะครับถึงไม่หลุดลงมาบางทีก็อาจจะแบบแหย่อย่างนี้นึกออกไหมสไตล์เขานะครับแหย่ลงก่อนล้างก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไปก็ได้เห็นไหมครับเพื่อนๆก็ อาจจะโดนลากก่อนนะครับในโซนนี้นะครับอาจจะ ไม่เหมาะนะครับสำหรับที่จะเข้าในการสวนขึ้นไปนะครับ ถ้าจะเข้านะครับผมว่าโซนพวกนี้มากกว่านะครับสำหรับสาย future นะครับรอตรงนี้ดีกว่านะครับหรือไม่ก็รอนะครับรอการเบรกนะครับรอการ break ของ trend line หรือไม่ก็มีสัญญาณบางอย่างนะครับที่จะบ่งบอกขึ้นไปนะครับที่จะบ่งบอกขึ้นไปว่ากราฟราคานะครับจะขึ้นไปนะครับเราก็ค่อยไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูใน time tactical ใช่ไหมถ้าใครรู้เรื่อง tactical ครับจะรู้ว่าโซนนี้เราควรตามไหมหรือว่าโซนนี้เราไม่ควรตาม หรือว่าโซนนี้เราควรรอโซนนี้เราควรเข้าไหมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นความคิดของคนทั่วไปใช่ไหมคนทั่วไปนะก็คือหมายถึงว่าพอกราฟราคาถึงโซนเนี้ย นะครับเราก็จะเข้าอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งเฮ้ยเราคิดว่ามันไม่น่าจะหลุดถูกไหมครับ แต่คราวนี้ครับเวลาที่เราคิดอะไรใช่ไหมวาฬเขาก็จะทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ถึงแม้บางทีเขาอาจจะขึ้นไปแหละ แต่อาจจะกวาดและล้างก่อนนะครับ ฉะนั้นปุ๊บนะครับ เราก็ต้องมองในเรื่องจิตวิทยาด้วยนะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับว่าถ้าคนที่มองมุมมองเผื่อก็คือหมายถึงว่าโซนเนี้ยมันไม่น่าเข้า แต่ถ้าสมมติคนทั่วไปเห็นว่าสวยปุ๊บก็จะเข้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าคนมองมุมมองเผื่อว่าโซนนี้จริงๆแล้วไม่น่าเข้ามากนะครับ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะหลุดลงมานั่นเองแล้วกันนะครับ โซนที่ได้เปรียบนะครับที่ควรเข้านะครับ มารอโซนแถวๆด้านล่างนี้ดีกว่า นะครับแถวด้านล่างนี้นะครับกับแถวด้านบนนี้ดีกว่า นะครับยังไงกราฟราคานะครับ เขาต้องเลือกสักทางหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆแค่เราอดทนไม่เป็นยินให้พอรอให้ได้เท่านั้นเองนะครับ แล้วนะครับกราฟนะครับจะทำปฏิกิริยากับโซนที่มีนัยยะเสมอนะครับ ถ้าไม่มีโซนนัยยะนะครับ เขาจะทะลุปลุกโปร่งนะครับ แล้วเราอย่าเอาตัวเองนะเข้าไปอยู่ในจุดที่มันเป็น 50-50 นะครับ อาจจะทำให้เพื่อนๆนะครับ พอร์ตไม่โตเจ็บหนักก็ได้นะครับ เพราะว่าในห้องเรียนนะครับผมก็จะบอกและแนะนำเสมอนะครับว่าจุดไหนควรเล่นจุดไหนไม่ควรเล่นจุดไหนควรรอนะครับ เพราะว่าในกราฟนะครับมันก็จะมีรายละเอียดที่เยอะเหมือนกันนะครับ ในจุดที่เราควรจะเล่นแบบไหนอันนี้ควรเล่นสั้น อันนี้หรือว่าควรเก็บยาวนะครับ ก็จะแจ้งเสมอนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราควรมีแผนรับมือไว้นะครับ ดีกว่าไม่มีแผนนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆนะครับ ก็ลองเอานะครับ แผนตรงนี้นะครับ ไปต่อยอดดูแล้วกันนะครับ ว่าเราจะวางแผนยังไงนะครับ การมีแผนรับมือย่อมดีกว่าเสมอแน่นอนครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณครับ